สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ120นะฮะ โกเบโก้มักไฟนะฮะลงเทรลเลอร์นะครับ เอาคันนี้ลงก่อนนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเจ้า200นะฮะ เดี๋ยวเจ้า200คันนี้ขึ้นครับขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ก็อยู่กับทีมงานนวลจันทร์เหมือนเดิมนะครับ เอา หัวหน้าเอี้ยงไหว้ครูก่อน เอา อันนี้เป็นน้องเหน่งนะฮะ น้องเหน่งลงเทรลเลอร์นะ เฮ้ย เอี้ยงไปไหนเลย อ๋อเติมน้ำมันนะ ลงง่ายๆนะฮะเรียบร้อย อันนี้เป็นโกปิโก้นะ มีกล้องด้วยครับ SK 200นะครับ นี่เป็น SK 200-10หรือ Mark 10นะ control โดยหัวหน้าเอี้ยงเหมือนเดิม
เอาไปไหนไป เอาเจอพี่ก่อนเพื่อน ไปตรงไหน
เช้ามาเดี๋ยว เช็ครถก่อนนะครับ เช็ครถตอนเช้า เถึงก็กินข้าวอยู่ เช็ครถเติมน้ำมันก่อนครับ
สองคันเหรอ ไอ้คันส้มมาป่ะ
หัวหน้างานมาสั่งงานเลย เติมมันก่อนนะครับ
ไปย่างไปย่างแล้วเห็นบ่
หัวหน้าเอี้ยงอัดจระบีก่อนนะครับ
มันโยกรถโยกจากรอบแล้วมันยังไม่ได้ตั้งลำได้อยู่
อัดจระบี ตอนเช้าก็เช็ครถนะครับผม เช็ครถ
ไม่ได้อัดมาเป็นปีแล้วนะ
<laughs> โอ้ปีหนึ่งไม่ได้อัดแล้วเอี้ยง <laughs> คิดเตือนอย่างนี้รถนะ นู่น พามาดู200ขึ้นเทรลเลอร์นะครับ เนี่ย ไม่ใช่หาง low bed นะ ธรรมดานะครับ ดูเอียงจะขึ้นยังไง ขึ้นยังไงหัวหน้าเอียง อ๋อลากรถเข้าไปเลยครับ เดินขึ้นเลยนะครับผม ท่ามาตรฐานนะครับ ท่ามาตรฐาน มาเลยหัวหน้าเอียงมาเลย เดินขึ้นมาเลยครับ เรียบร้อยนะครับผม ขึ้นท่ามาตรฐาน สวยงามเลยครับ โอเค200มันคันใหญ่เลย <laughs> ขนย้ายใกล้ๆนะฮะ ขนย้ายอยู่ในป่านะครับ อันนี้อยู่ใน โรงงานนะครับแต่ ขนย้ายในป่านะครับ ขนย้ายข้างนอกก็ต้องหางโลเบตนะครับ เรียบร้อยครับ สวยงาม สุดยอดเลยเฮียตึง เอา
ยกรอบปะ
เรียบร้อยฮะ
ยกรอบปะ
เฮียเกาะ
ยกรอบปะ
ยกล้อ ลองดู <laughs> เด็กๆมาดูด้วยครับ เด็กๆมาดูแมคโครนะ เอียงไปไหน อ้าวหน้าเอียงสั่งงานแล้ว เอียงสั่งงานลูกน้องไปแล้ว โอ้โห SK 200โอ้รถคันใหญ่เนี่ย เทรลเลอร์มันคันเล็กไปหรือเปล่า ล้นออกมานี่เนี่ยนะ เนี่ย คนย้ายใกล้ๆครับย้ายไกลไม่ได้น้ำหนักเกิน นี่พอดีแล้ว นี่ เป็นฮีโน่500บรรทุกนะครับ นี่ ยื่นออกมาไกลเหมือนกันครับคันใหญ่มาก Mark Ten สวยงาม Mark Ten นะครับ สวยงามเลยครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ